สำหรับวิธีการพิมพ์บาร์โค้ดนะคะ เมื่อเราอยู่ในหน้าสินค้ารวม ให้เรามาที่จัดการสินค้า ในส่วนของตัวเลือกจัดการสินค้าให้เลือกเป็นจัดการบาร์โค้ดค่ะ แล้วในส่วนของจัดการบาร์โค้ดจะมีให้สร้างบาร์โค้ดแล้วก็พิมพ์บาร์โค้ด ถ้าเราได้มีการสร้างบาร์โค้ดไว้แล้ว แล้วต้องการพิมพ์ให้มาที่เมนูพิมพ์บาร์โค้ดค่ะ ในเมนูพิมพ์บาร์โค้ดตรงนี้ ร้านจะสามารถเลือกได้เลย ว่าจะพิมพ์บาร์โค้ดของสินค้าทุกตัว หรือว่าจะเลือกพิมพ์แค่สินค้าบางตัว ถ้าต้องการพิมพ์แค่บางตัว เราก็ติ๊กเลือกเข้ามาแค่บางตัวได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าต้องการพิมพ์บาร์โค้ดของสินค้าทุกตัวที่มีในร้าน ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องการพิมพ์บาร์โค้ดให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าพิมพ์บาร์โค้ดค่ะ เราสามารถกดพิมพ์บาร์โค้ดตรงนี้ได้เลย พอกดพิมพ์บาร์โค้ดเรียบร้อยแล้ว จะเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าบาร์โค้ดค่ะ ตรงนี้จะสามารถตั้งค่าได้หลายข้อมูลเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าข้อมูลในบาร์โค้ด หรือว่าจะเป็นการตั้งค่ากระดาษ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าระยะขอบ ในส่วนของข้อมูลนะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งข้อมูลที่อยู่ในบาร์โค้ดนะคะ ว่าเราต้องการให้ข้อมูลชุดไหนอยู่ตำแหน่งไหน อย่างเช่น เราอาจจะอยากให้ตำแหน่งบนสุดเป็นชื่อสินค้า เราก็เลือกเป็นชื่อสินค้าได้เลย หรือว่าอยากให้ตำแหน่งตรงกลางเป็นราคาสินค้า เราก็เลือกเป็นข้อมูลราคาเข้ามา ในส่วนของตำแหน่งล่างสุดอะค่ะ ระบบจะเลือกเป็นชุดข้อมูลที่ยังไม่ได้เลือกไว้นะคะ เมื่อเลือกตำแหน่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ในส่วนถัดไปจะเป็นการตั้งค่ากระดาษค่ะ การตั้งค่ากระดาษในส่วนนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการตั้งค่าของกระดาษทั้งแผ่น ถ้าร้านใช้เป็นแบบกระดาษทั้งแผ่นแล้วมาตัดสติกเกอร์เอง ในส่วนนี้ก็ใส่เป็นขนาดของกระดาษทั้งแผ่นได้เลย แต่ถ้าร้านใช้เป็นกระดาษแบบไดคัตเป็นสติกเกอร์เล็กๆเป็นดวงๆ ในส่วนนี้ค่ะ ให้ใส่เป็นกระดาษแผ่นใหญ่นะคะ ที่รวมสติกเกอร์หลายๆดวงเอาไว้ด้วยกันนะคะ ในส่วนของขนาดกระดาษตรงนี้ค่ะ ร้านจะเลือกขนาดมาตรฐานที่ระบบมีให้ หรือว่าจะกำหนดขนาดเองก็ได้ ถ้ากำหนดขนาดเองอะค่ะ ก็คือสามารถพิมพ์ได้เลยว่าเราจะเอาเป็นขนาดไหนนะคะ อันนี้อาจจะใช้เป็นขนาด ร้อยคูณร้อยห้าสิบ เราก็พิมพ์เป็น ร้อยคูณร้อยห้าสิบ ได้เลย ในส่วนของขนาดฟอนต์ตรงนี้ร้านสามารถเลือกขนาดฟอนต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของร้านได้เลยค่ะ ในส่วนของจำนวนสลากต่อหน้านะคะ จำนวนคอลัมน์แล้วก็จำนวนแถวอันนี้ค่ะ ถ้าเป็นกระดาษแบบที่ร้านตัดเองเป็นกระดาษเต็มแผ่น ร้านสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการให้เป็นกี่แถวกี่คอลัมน์ แต่ว่าถ้าเป็นกระดาษแบบไดคัตให้เลือกเป็นจำนวนแถวและคอลัมน์ตามจำนวนที่มีในกระดาษเลยนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ จำนวนสำเนาตรงนี้ค่ะ ร้านสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะสำเนากระดาษทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าระยะขอบค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นการตั้งค่าระหว่าง ระยะขอบกระดาษมาถึงตัวบาร์โค้ดสินค้าของเรานะคะ ในส่วนของระยะขอบซ้ายก็คือจะเป็นระยะขอบของกระดาษด้านซ้ายมาถึงบาร์โค้ดคอลัมน์แรกค่ะ อันนี้อาจจะตั้งเป็นสักสองก็ได้ อันนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าร้านใช้เป็นกระดาษแบบไดคัต ร้านจะต้องวัดระยะขอบ มาถึงตัวสติกเกอร์เอง แล้วก็เอามากรอกข้อมูลในช่องนี้นะคะ ในส่วนของระยะขอบบนจะเป็นระยะขอบจากกระดาษด้านบนมาถึงระยะขอบมาถึงบาร์โค้ดแถวแรกค่ะ ในส่วนของระยะห่างซ้ายจะเป็นระยะห่างจากบาร์โค้ดด้านซ้ายไปถึงบาร์โค้ดถัดไปที่อยู่ในแถวเดียวกันนะคะ จะเป็นระยะตรงนี้ค่ะ ในส่วนของระยะห่างบนจะเป็นระยะห่างจากบาร์โค้ดด้านล่างไปถึงบาร์โค้ดแถวด้านบนค่ะ ก็คือจะเป็นระยะตรงนี้นะคะ ระยะห่างในฉลากก็คือระยะระหว่างตำแหน่งตรงนี้ค่ะ จะเป็นระยะระหว่างข้อมูลในฉลาก ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลบาร์โค้ด จะเป็นระยะห่างภายในฉลากตรงนี้ค่ะ ร้านสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นระยะห่างเท่าไหร่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราสามารถกดพิมพ์ได้เลย ระบบก็จะแสดงเป็นตัวอย่างให้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ร้านสามารถเลือกเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าถ้าสมมติว่ามีการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ไว้อยู่แล้ว ก็จะสามารถเลือกเครื่องพิมพ์ตรงนี้ แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะคะ